ออกนอกหน้านอกตาตลอดเลย
ถ่ายรูปทันไหม ไม่ทันเหรอ อีกทีหนึ่งทันหรือยัง ยังไม่ทันอีกเหรอคะ
พอแล้วมั้ง
อ๋อเหรอพอแล้วเหรอ
โอ้โห
เชิญค่ะ น้องไลอ้อน
ครับผม
เป็นยังไงบ้าง
โอ้โห
200
สองร้อย
สมัย
สองร้อยสมัยปกติ
ครับผมสองร้อยสมัยครับ
200 สมัย
เคยฟังแต่ในทีวี
จะไปสัก 500ไหมคะ
พอแล้วครับ พอมานานแล้วครับ
พอแล้วเหรอ
โอ้ยวันนี้ได้ฟังเสียงสดๆร้องเพราะมาก แล้ว
ขอบคุณครับ
อืม
ก็แฟนคลับวันนี้น่ารักมากๆเลยเยอะมากๆเลยนะฮะ
ขอบคุณแฟนคลับด้วยนะคะวันนี้น่ารักมากเลย
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
เดี๋ยวให้น้องไรอันฝากผลงานก่อนนะคะ
อ่า
ช่วงนี้ทำอะไรยังไงบ้าง
ครับผม ก่อนอื่นเลยนะครับก็ต้องขอบคุณนะครับกรมการพัฒนาชุมชนนะครับของกระทรวงมหาดไทยนะครับที่จัดงานนี้ขึ้นนะครับ
ค่ะ
แล้วก็ขอบคุณทุกคนที่มางานในวันนี้นะครับ ผมแล้วก็ผลงานก็จันทร์ถึงศุกร์ครับผมหรือพฤหัสนะแม่พฤหัสหรือศุกร์พฤหัสนะเปลี่ยนกันนะชั่วคราว
อ่ะตกลง ตกลงใครทำงานกันแน่เนี่ย
สรุปใครไปออกกันแน่เนี่ย
ไอ้งงแล้วนะคะ
อ๋อเขาแข่งกีฬาอยู่นะ
ค่ะ
จันทร์ถึงพฤหัสครับช่วงนี้นะฮะก็เป็นไมหมดไมหมดนี่ครับผมหกโมงเย็นนะครับ
นี่นะคะติดตามกันได้
เดี๋ยวสักครู่หนึงครับแม่ครับ
ติดตามได้สักครู่หนึ่งสักครู่หนึ่งเดี๋ยววันนี้ค่ะ
ครับผม ครับผมแล้วก็มีละครครับละครกำลังถ่ายอยู่ของ Workpoint ครับ
ว้าว
อ๋อ
ก็ฝากไว้ด้วยครับ ตอนนี้ยังถ่ายไม่เสร็จ แล้วก็ยังไม่บอกชื่อด้วยครับ
นี่ไม่ต้องถามนะคะยังไม่บอกชื่อ
โอเค รอชม รอชม รอชม
แต่ว่าดิฉันว่าแฟนคลับรู้เร็วกว่าแน่
นั่นน่ะสิ ผมก็ว่างั้นแหละ
นะคะ
รู้แล้วมั้งเนี่ยใช่ไหม รู้กันแล้วใช่ไหม
รู้แล้วเหรอ รู้แล้วเหรอเนี่ย
เออ อ่ะน้องไลอ้อนครับ
นะคะอ่ะฝากติดตาม
วันนี้มาเที่ยวงาน OTOP ครับ ก็อยากจะให้พูดเชิญชวนนะพ่อแม่พี่น้องมาเที่ยวงาน OTOP กันครับ
ครับผมฝากงาน OTOP โอ้โห เมื่อกี้ได้ซื้อสร้อยซื้ออะไรไปด้วยนะครับ และเป็นเอ่องานที่ค่อนข้างศิลปะแล้วก็สวยด้วยนะครับ
ค่ะ
ฝากแม่ๆนะครับทุกๆคนที่มางานวันนี้ก็ถ้าเกิดว่าไม่ได้ไปไหนก็เดินทั่วงานกันสักนิดหนึ่งนะครับ ผมมีของมากมายก่ายกองให้เลือกใช้กันเลือกซื้อกันได้เลยครับ
ค่ะ วันนี้ขอบคุณศิลปินของเรานะคะ ขอเสียงปรบมือดังๆให้กับไรอันอีกครั้งหนึ่งนะคะ
ขอบคุณครับขอบคุณครับเดี๋ยว
ขอบคุณคร
ครับผมเดี๋ยว
ขอบคุณค่ะขอบคุณ
ับ
ขออนุญาต
มาก ๆ เลยที่มาสร้างสีสัน
ขออนุญาตเซลฟี่ครับผมครับเซลฟี่สักนิด
อ่ะได้
นะคะ
หนึ่ง
เลย
ขออนุญาตเซลฟี่กับทุกท่านด้านล่างด้วยนะคะ
จ้ะ ได้ครับได้ครับอ่า
เชิญค่ะ
อ่ะอยู่กับที่ก่อนนะ อยู่กับที่ก่อนอย่าเพิ่งไปไหนนะฮะ
เอ่อ
เดี๋ยวของเดี๋ยวของเดี๋ยวค่อยให้นะ
เรากระเถิบกระเถิบเข้ามาตรงนี้หน่อยได้ไหมคะอ่า
เดี๋ยวของเดี๋ยวให้ เดี๋ยวค่อยให้อีกทีหนึ่งนะครับ
อยู่ตรงนี้แล้วกันนะคะ
โอเค
ค่ะ ทีมงานน้องไรอันก็น่ารักมากเลยนะคะ
ใช่
ขยันขันแข็งมาก
อ่ะเชิญทีมงานน้องไรอันได้เลยนะครับ
มีอะไรให้พี่ช่วยถือก็บอกได้เลยนะคะ พี่ก็ยินดีนะคะ
อ่ะเดี๋ยวเรากระเถิบออกมานิดนึง เดี๋ยวให้น้องไรอันได้ถ่ายภาพกันก่อนนะฮะ
ค่ะ อ่ะ เอ่อ ด้านหน้า พี่ๆผู้บริหารนะคะ จากกรมการพัฒนาชุมชนวันนี้ให้เกียรติมารับชมมินิคอนเสิร์ตกับเราด้วยนะคะ เราด้วยไหมเราอยากถ่ายด้วยใช่ไหม
เอออยากอยากมีเพลงกับเขาใช่ไหม
ได้ไหม ขอด้วยมาพี่เร็วคุณอ้ามเร็วๆเข้า
เออ อ่าอ่าไปไป
ทุกท่านค่ะนั่งลงนะ นั่งลงนะ
จะได้ไม่บังด้านหลังนะ
ข้างล่างนั่งลงนะ
จะได้ไม่บังด้านหลังนะครับ
ข้างล่างนั่งลงนะคะ
อ่ามาจ้ะมาจ้ะ ใครกลับไปแล้ววิ่งมาถ่ายรูปก่อนแม่จ๋า
เอ
เออ
อ่ากลับ
อ
เอามามา
มาก่อนกลับมาก่อน
อ่ะเดี๋ยวให้ให้จัดระบบกันให้ดีๆก่อน อ่ะโอเค ได้ไหมคุณ
พร้อมนะ พร้อมนะ
อ่ะมาได้
พร้อมนะ พร้อมไหมข้างหลังยังไม่พร้อม
เดี๋ยวรอก่อนเดี๋ยวให้
นั่งลงนะคะนั่งลงนะพี่จ๋าพี่จ๋านั่งลงหน่อยค่ะ
นั่งลงนะนั่งลงนะจ๊ะ ด้านแถวหน้าแถวหน้านั่งลงนะครับ จะได้ไม่บังแถวหลังนะครับ จะได้ไม่บังคนดูที่นั่งอยู่ด้านหลังนะ
เอาละค่ะพร้อมไหมคะ
ขึ้นไปเลยเร็ว
กล้องกลางนะ
ครับอ่าหนึ่งสองสาม
เฮ้
ขอดังกว่านี้แม่ดังกว่านี้หนึ่งสองสาม
เฮ้
อีกทีจ้าหนึ่งสองสาม เลอเลิศ
นะ
ครับผมขอบคุณ
ขอบคุณค่ะ
โอเคขอบคุณครับขอบคุณ
ครับขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ ขอเสียงปรบมือให้กับไบรอันอีกครั้งหนึ่งนะคะ
น้องไรอันครับ
ขอบคุณครับแม่สวัสดีทุกทุกท่านครับเดินทางกลับบ้านโดยสวัสดิภาพครับ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับพี่
โอเคเดี๋ยวให้น้อง
ขอบคุณค่ะ
ครับ
ไรอันไปพักผ่อนนะครับ
พี่สวัสดีครับ
ขอบพระคุณคร
เดี๋ยวดิฉันไปัดูแลน้องก่อน
บ พร้อม.